ฉันตีแก อ่าฉันไปแล้ว แกมาฆ่าลูกน้องฉัน บอกแล้วฉันนี่หุ่นยนต์ ทางนี้ไม่ได้พังทางนี้ไม่พัง ทางนี้คือทางออกของเราฮะ เดี๋ยวเราก็ได้กลับบ้าน อ๋อ เดี๋ยว เออ ปิดอีกโอเค ขั้นแรกขั้นแรกเขาจะเสกเสกขามันสองข้างแล้วก็เท้า ขั้นสองคือเราจะเอาตัวมาขั้นที่สามเอาทางเอาไม้มาใส่ตรงนี้แต่มันไม่ใช่ไม้เอาเหล็กละแล้วก็มาใส่ตรงนี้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  แล้วขั้นที่สามเราซ้ำแขนแล้วก็สนีใส่แล้วขั้นแล้วแล้วขั้นที่สี่ เราจะเอาเอาเอาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้อ่ะใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ก็เอาปืนใส่แล้วขั้นที่ห้าเราจะทำแบบนี้ค่ะ กดอันนี้ให้มันล่องหนนะเชือกอ่ะ มันต้องทำเหมือนหุ่นยนต์แบบนี้ อันนี้ก็คือหุ่นยนต์ที่เก่งมากที่สุด ปืนเล่นไม่ได้มันต้องเล่นตรงนี้ มันเสียได้มันเสียเวลาตอนนี้แหละมันกดตรงกลางไม่ได้ ปืนนี้มันกดตรงกลางไม่ได้แล้วเรากดได้แค่ ตรงเนี่ยไอ้ตรงปืน ตรงลูกปืนเรากดได้ เนี่ยมันจะพอเรากดมันจะเป็นแบบเนี้ย มีอะไรขาวๆมาฮะ กดตรงปืน นี่ นี่อ่ะ อุ้ยทำไมถึงเอาล่ะ ไม่ได้ มันยิงรัวไม่ได้ปืนนี้ เดี๋ยว แบบมันพังไปเลยคนเดียว เฮ้เอา อ๋อนี่ เนอะ มันเป็นหุ่นอันนี้หุ่นไอหุ่นยนต์อันนี้มันกาก ไหม พังง่ายมาก แต่มันโดนไฟไม่เป็นไร หุ่นยนต์กันไฟหรอ เอาเอา ไปเสียเลย เออ เอาไปเยอะ เนี่ยมันเริ่มพังแล้วมันเริ่มไหม้แล้วมันเริ่มไม่พังแล้วแต่มันเริ่มไหม้แล้วนี่มันเริ่มไหม้แล้ว เกิดมันโดนอันนี้บอกเลยพังเลย ว่าแล้วพัง โหหุ่นยนต์ไหม้เลย โอ้โหปะโถเว้ย ทำแข็งหุ่นยนต์ไหม้แทนลงไปก่อน อันนี้โคตรแรงเลยนะบอกเลย อันนี้เนี่ยวิธีการเที่ยวนะได้รู้ ขั้นแรกเรา เสกตัวนี้สองอัน ขั้นที่สองให้เราดึงหัวมันออกมาแล้วก็ทำแบบนี้ เอามันลงไปข้างล่างหนึ่งแรงๆเลยนะ กดแรงเบา มันถึงราคา หักแล้วแล้วเราได้มือแล้ว แค่นี้เราได้มือสองอันแล้วนะ เป็นมือที่เอาเอาไว้ใส่มือของคนนะมาใส่สองข้างก็จะเป็นหุ่นยนต์นี่แต่มี เราเห็นคลิปมาแหละเกม Melon Playground จริงยังสร้างไม่เสร็จเราเล่นในอัปเดตไม่ได้เราก็เลยโหลดแอปนี้มา ไปโหลดเกมอันอื่นนะที่มันเป็นรูป Melon Playground คริสต์มาส แต่เราเห็นมันมี Melon Playground สองอันแล้วนะ เห็นมันมีสองอันเลย แล้ว mod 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 ที่เราจำเสนอมา เป็น mod Chainsaw Man ที่เราโหลดใน mod ในเกมจริง mod เสนออ่ะ อันนี้คือเราจะมีมินิด้วยนะ แต่เราเราไม่เรามินิมันเก่าแล้วเราต้องไม่ใช้เลย คือเราไม่ใช้มินิแล้วนะ ไอเมลอนมินิอ่ะมัน มันปรับ มันไม่ต้องปรับเลยฮะ แค่โหลด mod ง่ายๆอ่ะ ดูแว่นดำ อืม แว่นดำสุด หรือแว่นทุนดำมาก เอาจับหมวก ให้จับหมวกไม่ใช่จับตัว เออ จับหมวก ก็ประมาณนี้ มันไม่โดนแว่น มันถึงจะไม่โดนแว่น อันนี้ได้เหรอ อันนี้เป็นคนที่ใส่หมวกบนนะอ้าว ไม่หาย เดี๋ยวก่อนให้คนชนดิ เดี๋ยว อ๋อ มีกำแพง ก็ถึงกำแพงบนแบบนี้ ชูเกะปูเกะปูเกะปูเกะชูเกะปูเกะปูอาบมาบา อันนี้จะอยู่ในจับเมลอนเพกาวกันนะ ถ้าเกิดเราไปในนี้ล่ะ โอเค แล้วเราเข้าเกม ดูดิ มันมีของไหม ของแบบอันนี้นะ ลองดูแล้วแต่เกมมันเหมือนกันมากเลย โคตรเหมือน ไม่มี เนี่ย มันไม่มี เราได้จะมาจำเสนอแบบเกมอื่นฮะ เกมเนี้ยเลย เรามาจำเสนอเกมนี้กัน เกมนี้ก็คือ Melon Playground ใช่เขาเรียกว่า Melon Playground วันคริสต์มาส เพราะมันเป็นรูปคริสต์มาสเนี่ยเป็นรูปซานตาคลอสอ๋อโอเค คือเมนเจ้าแตงโมหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นรูปซานตาคลอสแต่อันนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์ อันนี้เป็นคนนะ อันนี้เป็นหุ่นยนต์แบบส่วนนี้รูปภาพเป็นคนปกติ ที่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะนะเออแล้วแค่ทำคลิปเล่นหนึ่งทีฮะ คือ story ก็สั้นเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเมื่อกี้เราทำทำ story มันมันน้อยมากเลยขอลาก่อนในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ ก็ได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่เราจะทำถ้าเกิดไม่ยอมถ้าเกิดไม่กดไลค์เราจะเราจะทำคลิปแบบไม่ให้คนอื่นเห็นเลยนะแต่เราเราจะไม่ชอบคนอื่นให้ให้เห็นคลิปเราอีกต่อไป